สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ตู้ Hot Air Oven แบบเบื้องต้น สำหรับตู้นี้จะใช้ในการเซตที่อุณหภูมิ 70 องศานะครับ เราก็มาเริ่ม ที่การเซตค่าก่อนเซตอุณหภูมิโดยการกดไปที่แถบ ด้านข้าง อุณหภูมิที่เซตตอนนี้ก็คือ 50 องศา เพราะฉะนั้นเราจะปรับขึ้นไปที่ 70 องศาแล้วก็หมุน หมุนขึ้นไปให้ถึง 70 พอถึงแล้ว เราก็กดจิ้มไปครั้งหนึ่งเพื่อยืนยัน การทำงาน เมื่อยืนยันแล้วให้ดูสัญลักษณ์ รูปลูกศรขึ้นข้างบน แปลว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ จากนั้น เราก็มาปรับเวลาในการ อบของเรา ถ้าสมมุติว่าเราต้องการอบ 1 ชั่วโมง เราก็หมุนไปที่ 1 ชั่วโมงครับ หน่วยมันจะเป็น ชั่วโมงแล้วก็นาที อันนี้ก็คือ 1 ชั่วโมง 0 นาที เมื่อได้แล้วเราก็กด จิ้ม 1 ที มันก็จะเริ่มเขาดาวให้แล้ว เริ่มเขาดาวให้ อันนี้ก็คือ สำหรับใครที่จะเซตเป็น อบ เป็นจำนวนชั่วโมง แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการอบ 70 ตลอดเลย เราก็ต้อง ปรับให้เป็น 00 อันนี้ก็คือไม่มีตัวเลข แปลว่าเครื่องจะทำงาน 70 องศาตลอด เครื่องก็อาจจะมีเหวี่ยงขึ้นไป 72 ในช่วงแรกๆ มันถึงจะตกลงมาเหลือ 70 องศา เบื้องต้นก็ ประมาณนี้ครับในการเซตเครื่อง